สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับที่นี่รถบรรทุกศรีราชา พบกับปุ๊กเจ้าเก่าเจ้าเดิม และด้านหลังของปุ๊กนี้นะคะ คือเจ้า ISUZU FVM สองสี่ศูนย์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และที่พิเศษไปมากกว่านั้นก็คือ คันนี้นะคะเป็น สิบ ล้อเพลาเดียวที่ติดมือขยุ่มให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นเครนขยุ่ม หก ตันสำหรับกระบะคันนี้นะคะ ยาว หกเมตรห้าสิบ ตัวกระบะเราเก็บสีให้ใหม่เป็นโทนสีขาวสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าพร้อมเอาไปวิ่งงานแน่นอน และที่สำคัญยางเราเปลี่ยนให้พร้อมใช้งาน ทำสปา full option ให้และเก็บรายละเอียดด้านในภายในหัวเก๋งเปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คระบบแอร์ระบบไฟ และที่สำคัญพลาดไม่ได้กับราวไฟหล่อๆบนหน้ารถของเราค่ะ ภายในหัวเก๋งสะอาดสะอ้าน และที่สำคัญเราอบโอโซนฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย เบาะหุ้มหนังให้ใหม่แบบป้ายแดงเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากได้ สิบ ล้อเพลาเดียวที่เป็นเครนขยุ่ม ที่นี่ที่เดียว เค พี รถบรรทุกศรีราชา รถที่สวยที่สุดในอาณาจักรภาคตะวันออก เค พี รถบรรทุกศรีราชา คุณภาพเหนือราคา ห้ามพลาดนะคะกับโปรโมชั่นดีๆจากทาง เค พี ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ฟรีค่าโอนมูลค่า สามหมื่น บาท ฟรีค่าประกอบการ หนึ่ง ปีแรกมูลค่า ห้าพัน บาท และฟรีค่า จี พี เอส มูลค่า ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ พบกับปุ๊ก อี พี หน้า เดี๋ยวจะพาไปดูรถเข้าใหม่สวยๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ